สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ หกโมงสามสิบแปดนาทีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับม็อบ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับวันนี้ที่ไหนมาติดตามนะครับ วันนี้ ม็อบ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับบ่ายสามโมงนะครับรวมพลคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะ เริ่ม ต่อสู้ครั้งใหม่ของคนเสื้อแดงกับคณะกับนักศึกษาและ ราษฎรนะครับเราคือราษฎร ผมจำได้ว่าปีสองห้า ห้ายี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดมั้ง พวกเสื้อแดงชุมนุมที่เนี่ยครับแล้วก็โดน เขาเรียกนะ โดน สลายการชุมนุมเออเขาเรียกกวาดล้างเรียกสลายการชุมนุมแล้วกันนะ confirm นะฮะ ซี เอฟ นี่คือ confirm นะคะไม่แกงไม่เท สิบหกนาฬิกา ถนนอักษะม็อบยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับนี่ฮะ ม็อบยี่สิบสองพฤศจิกาเวทีปราศัยนิทรรศการงาน festival สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่ของคนเสื้อแดงเขา ครับ วันนี้ฮะ ยี่สิบสองนาฬิกาพบกันที่อักษะนะครับ ถนนอักษะกับม็อบ festival โหนี่ ไม่รักนะไม่รักนะไม่รักระวังติดคุกนะงานนี้ไม่หลอกไม่มีแกงนะครับพบกับ ปราศัยแบบใหม่สไตล์งานวัดนะฮะ festival รวม free art พื้นที่ เปิดพื้นที่ street แบบเต็มพิกัดนะครับเป็น พื้นที่ศิลปะตลาดขายของและ ซี ไอ เอ นะฮะ และเชิญไลฟ์การแสดงดนตรีแบบสดๆกับเจ้าของวลีไม่รักนะไม่รักนะระวังติดคุกนะวงไฟเย็น แล้วก็เจ้าของวลีสะเทือน ใจสายคุยไม่ได้คบ เพื่อนกันวงสามมนชนแรปเปอร์สมัยเมือง อาร์ เอ ดี นะครับและอื่นๆมากมาย ผู้ปราศัย บ้างหน้าหลายตารวมถึงศิลปะจากราษฎรได้ที่นี่ครับ ผู้สื่อข่าวรายว่านางสาวฉัตรพีอาจสมบูรณ์ ประธานภาคีนักศึกษาศาลาและนางสาวปันสิรี จิระธานกุลเข้าแจ้ง แจ้งแล้วนะครับก็จะมีการจัดชุมนุมสาธารณะบริเวณถนนอักษะนะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้า ถึงตีสามผู้ชุมนุม หนึ่งหมื่น คนครับ วันนี้นะครับโอ้โห นี่ครับเขาบอกว่าวันนี้ สิบหกนาฬิกาครับม็อบยี่สิบสองถนนอักษะนะครับ พุทธมณฑลสายสี่เส้นทางไปนครปฐมเดินทางโดยรถเมล์ สายหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ทับห้าสี่เจ็ดนะครับ ที่เสื้อแดงชุมนุมเมื่อปีห้าเจ็ดยาวเต็มถนนใครว่างไปร่วมงานได้ นี่ครับวันนี้ครับยี่สิบสองน่าจะเป็น งานใหญ่นะครับวันนี้ เมื่อวานก็ใหญ่แล้วนะครับนักเรียนเลวเนี่ย อันนี้อะไรนี่หน้าเหมือนพลเอกประยุทธ์เนี่ย ป้าคนนี้คุ้นๆคนละครึ่งเป็นไงป้าตังเติมเน็ตก็ยังไม่มีอย่าว่าแต่ตังเติมบัญชีเลย คิดแบบนี้คนละโลกกันเลยดีกว่า ใช้ตังเติมเน็ตนี่ก็สำคัญนะ อ้าว พี พี ที วี confirm นะครับฟันเฟืองธนบุรีนัดชุมนุมยี่สิบสองพฤศจิกา ถนนอักษะสไตล์งานวัด festival ครับ อ่ะลองดู พี พี ที วี หน่อย สไตล์ราษฎรประสงค์นะครับพบกับวงไฟเย็น วงไฟเย็นนี้ที่อยู่ฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ย ครับ อันนี้อะไร สมศักดิ์เจียม แล้วอย่างนี้จะรู้ว่ามีคนจงรักภักดีกี่คนต้องสั่งงานทางลับเสียด้วยกลัวคนรู้ สาม กระทรวงมหาดไทย ดำเนินการดังนี้ สามจุดหนึ่ง สั่งการผู้ว่าราชการจังหวัด ทั่วประเทศให้เตรียม แนวทางป้องกันการระดมมวลชนที่มาชุมนุมใหญ่ในพื้นที่ส่วนกลาง นี่ครับ สั่งการผู้ว่าทั่วประเทศนี่ฮะแนวทางป้องกัน ประสานการผู้ว่านะครับ ณัฐพลนาควานิช เลขาธิการสภาความมั่นคงลับมาก ลับมากนะฮะ เอกสารลับแต่สมศักดิ์เจียมรู้ แล้วรีทวีตหน่อย เอกสารลับมากอ่านตรงนี้หน่อย หนึ่ง สั่งหน่วยข่าวส่องแกนนำม็อบช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สอง สั่งตำรวจส่องสืบประวัติอดีตทูตที่โจมตีรัฐแบบไอทำ ไอ โอ ตอบโต้ สาม สั่งผู้ว่าทั่วประเทศให้เกณฑ์มินเนี่ยนมาชุมนุมแล้วอย่าลืมจัดงานอวยสถาบันเรื่อยๆเฉพาะ ยี่สิบสามถึงเจ็ด ด้วยตา สี่ อย่าให้ทูตสวิตจับเรา ได้เรื่องสามจังหวัดชายแดนใต้นะ อ่าอันนี้มาอยู่ในม็อบ แฮชแท็กม็อบนี่นะครับ แนวหน้าท้าทายไม่หยุดเพนกวินไม่สนคำขู่นายกยึดถนนอักษะจัดชุมนุม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ คิดถึงอักษะเดินจนขาเมื่อยแต่มีความสุข ปีนี้ผมไม่ได้ไปฝากใจทุกคน โอ้ อันนี้ไประดับอำเภอเลยนะครับ แฟนรายการครับนี่ระดับอำเภอนี่ผมรู้จักดีอำเภอเทิง อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับแม่น้ำอิง สมัยก่อน สามสิบ ปีที่แล้วนี่โอ้โห ที่ดินเชียงรายนี่ยังกระทองเลยครับ นี่ครับ เมื่อก่อนผมก็ช่วยแม่ขับรถ ไปดูที่ดินเทิงพญาเมงราย เชียงคำเชียงของเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย โอ้ระดับอำเภอเดี๋ยวลงไประดับอำเภอนะครับอยู่ห่างจากเชียงรายสักเจ็ดสิบโลมั้ง ไปทางตะวันออกเฉียง ตะวันออกเฉียงออกไปทางทิศตะวันออกครับเป็นครึ่งทางระหว่างที่ไปเชียงของครับ รวมพลคนเสื้อแดงถนนอักษะนะครับ อ๋อนี่เป็นวิธีการเดินทางม็อบนะ วิธีเดินทางม็อบเดี๋ยวนี้เขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอ ม็อบนะครับถ้าไป เอ็ม อาร์ ที หลักสอง บี ที เอส บางหว้าสายแปดสิบสี่ ห้าสี่เจ็ดนั่งยาวๆมาลงอักษะได้เลย อนุสาวรีย์ชัย ห้าสามเก้าจตุจักร เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามีรถตู้ครับโอ้โห ร้ายจริงเด็กเดี๋ยวนี้ นี่ฮะเขียนไว้เลยวิธีเดินทางไปอักษะวันนี้ค่ะ ครับก็ขอบคุณแฟนรายการนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับวันนี้ใหญ่ๆเบิ่มๆอยู่ที่อักษะครับ อยู่ที่อักษะนะครับ บ่ายสามโมง แบนเนอร์นี้บอกว่าบ่ายสามโมงนะ อันนี้บอกบ่ายสี่โมงเป็นต้นไปครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ